โครงการเรารักสงขลาในวันนี้ ครับขอกราบขอบพระคุณครับ
พืชผักและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเสียหายเป็นประจำทุกปี
ออกเป็นสาม สามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจ รับสมัครหมู่บ้านเข้าร่วมโครงการหมู่บ้านรายงานผลการดำเนินงานทุกเดือนโดยกำหนดส่งในวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อำเภอสังขะครับผู้จัดการอำเภอควนเนียงครับ
หมู่บ้านได้จัดทำแผนปฏิบัติการประชุม สร้างความเข้าใจกับชาวบ้านและกลุ่มองค์กร
กล่าวรายงานข้อมูลทั่วไปของตำบลบางเหรียง ขอกราบเรียนเชิญ
จัดตั้งกลุ่มสวัสดิการชุมชน สัจจะวันละประชาชนตำบลบางเหรียงเป็นห่วงว่างบประมาณจะตกไปถ้าไม่มีเนื้อที่ หกสิบเก้าจุดเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลประชาชนมีมีความเป็นอยู่แบบเครือญาติ
เทียนเล่มที่สอง ประโยชน์ส่วนรวม นะครับและสามารถปฏิบัติได้จริง ทรงมีความละเอียดรอบคอบ
แต่ลิ่ม กำนันตำบลบางเหรียง ขอเชิญพอเพียง มาใช้ในการทำงาน จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด บุญคุณแผ่นดินเกิด รู้รักสามัคคี
ก็คงจะ ให้ท่านประธานเป็นผู้ โอเคครับหมู่บ้านต่อไป ตำบลรัตภูมินะครับหมู่ที่เจ็ดตำบลรัตภูมิครับ
ตอนนี้ในการพัฒนาหรือในการแก้ไขปัญหานั้น หลักการนั้นชาวบ้านก็เลือกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องมาดูแลชาวบ้านผู้ว่าเหลือแค่สิบแปดล้านเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ เป็นที่รับน้ำของอำเภอรัตภูมิ ถามว่าซึ่งหลักจริงๆแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านนาควน
เดินไปลูกเดินไปลูก
เหนื่อยไหม รอผู้ว่านานไหม รอผู้ว่าโอ้เก่งมากชื่ออะไรจ๊ะชื่อเด็กหญิงอะไร
ตอนนี้ท่านผู้ว่าก็
เดือนจะลบ พูดตายได้ไหมแรงตายได้ไหม
เร่งตายได้ไหม
ตัวนะเปิดปั๊บแล้วก็จะ
หมู่สิบสองพวง
อ๋อ
นะครับ
อ๋อผมรู้แล้ว
เชิญหัว
นะครับ อ่าเพื่อบอกวันนี้นะครับเราจะพาไปหมู่ปีชายทะเล อ่านะครับหมู่บ้านอื่นก็ไม่ค่อยนุ่มเลย ครับครับครับ
ถูกป่ะเนี่ย
ตอนนี้นะคะ หมู่บ้านเราหลักสงขลาอีกสิบหมู่อีกก็คงจะไม่เกินความสามารถของพี่น้องลาวนะคะ ทำได้รับกลาปัวไม่ต้องมานะคะเพราะฉะนั้นเสื้อลากที่วันนี้เรากระดับ
เสียดายเสียดาย มีน้องยิงมีพี่ยิงหรือพี่ชาย รู้ต้นอะไรครับ ต้นยาง
เริ่มเริ่มมีครับเริ่ม ค่อยพาผู้ว่ามากิน
มันเล็กไปไหมอ่ะ ตัวมันเล็กเกินไปป่ะ
เราปล่อยอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ไปทะเลน้อยได้